ก แต่นางเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยไม่ชอบพระเอกแถมยังเกลียดพระเอกอีกต่างหากเขาจึงถามกับนางเอกกลับไปว่าถ้าไม่ชอบเขาวันจบการศึกษามาจูบเขาทำไมและตั้งแต่วันนั้นพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้มาให้เธอเห็นหน้าอีกเลยนะแล้วเวลาเนี่ยก็ผ่านไปจนรุ่นพี่เนี่ยเรียนจบแล้วก็ได้งานทำในบริษัทใหญ่และในตอนนี้เธอกับรุ่นพี่เนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยนะครับ ระหว่างปิดเทอมในครั้งนี้เธอเนี่ยก็ได้กลับมาหาแม่ที่บ้านเกิดเธอก็ได้เห็นแม่กับสามีใหม่แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือกีดกันอะไรเลยนะครับเพราะเธอเนี่ยอยากให้แม่มีความสุขในขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินเล่นกับแม่จู่ๆพระเอกเนี่ยก็ได้โผล่มาให้เธอเห็นเธอเนี่ยเล่าให้เขาฟังว่าเธอกลับมาหาแม่เพื่อมาทำงานพาร์ทไทม์เขาเนี่ยจึงถามเธอว่าสานตุ๊กตาไม้เนี่ยเธอได้เงินเท่าไหร่เธอจึงตอบกลับไปว่าคืนหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ40หยวนพระเอกเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาให้50หยวนแล้วมานั่งคุยกับเขาแทนเธอเนี่ยจึงไม่พอใจและได้เดินหนีพระเอกไปเลยนะในคืนนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้นั่งสานตุ๊กตาทั้งคืนแถมเขาได้แผลเต็มมือเลยนะครับนางเอกที่ได้แอบมองดูเขาเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมาเช้าวันต่อมาเขาเนี่ยได้นำตุ๊กตาไปให้เธอดูเธอเนี่ยก็ได้ถามนะว่าหูกระต่ายเนี่ยมีข้างเดียวแถมยังไม่มีหางอีกแล้วเธอเนี่ยก็ได้จับไปที่มือของเขาที่เต็มไปด้วยบาดแผลเธอก็ได้กุมมือเขาไว้เขาจึงขอเธอว่าหลังจากเรียนจบเนี่ยเธอจะต้องไปอยู่กับเขาที่ปักกิ่งเธอเนี่ยก็ได้ร้องไห้ออกมาแล้วตอบตกลงและแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้คืนดีกัน แล้ววันเวลาก็ผ่านไปเธอเรียนจบและวุ่นวายกับการหางานในปักกิ่งแต่มันก็ช่างหางานยากซะเหลือเกินและวันหนึ่งเพื่อนสาวก็ได้มาบอกเธอว่าให้เธอเนี่ยไปทำงานในตำแหน่งเก่าของเพื่อนสาวแต่ที่ทำงานใหม่ของเธอเนี่ยเป็นที่เซี่ยงไฮ้แทนที่จะเป็นปักกิ่งเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะต่อมาพระเอกเนี่ยก็ได้โทรหาเธอเขาบอกเธอว่าเขาเนี่ยหางานที่ปักกิ่งให้เธอได้แล้วแต่นางเอกเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าเธอเนี่ยได้งานที่เซี่ยงไฮ้พระเอกที่ได้ยินเขาเนี่ยก็โมโหมากเลยนะแล้วก็ได้ตัดสายโทรศัพท์ทิ้งไปเธอจึงรีบซื้อตั๋วรถไฟเพื่อจะไปหาเขาที่เซี่ยงไฮ้ในระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังเดินทางบนรถไฟพระเอกเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาเขาเนี่ยก็ได้บอกกับนางเอกว่าเขาเนี่ยกำลังเดินทางมาหาเธอนางเอกที่ได้ยินเนี่ยเธอเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะทั้งคู่จึงนัดที่จะเจอกันระหว่างทางเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันน่ะต่างคนก็ต่างวิ่งมากอดกันด้วยความคิดถึงในคืนนั้นพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้มาพักโรงแรมแห่งหนึ่งแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้นอนเตียงเดียวกันนะครับพระเอกที่คิดพิเรนเขาเนี่ยก็ได้กระโดดเข้าไปนอนเตียงเดียวกับเธอจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้กอดเธอและจะโจมตีเธอแต่เธอเนี่ยก็ได้ผลักเขาออกนะครับขณะที่เขาเนี่ยกำลังถอดใจว่ายังไงคืนเนี่ยก็อดโจมตีแต่เธอเนี่ยก็ได้จูบเขาแล้วคืนนั้นน่ะทั้งคู่เนี่ยก็สบายตัวเลยนะครับต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งและเขาเนี่ยก็ได้ซื้อรองเท้าให้กับเธอใส่เธอเนี่ยก็ได้มองเขาในขณะที่เขาเนี่ยกำลังสวมรองเท้าให้กับเธอจากนั้นเขาได้พาเธอไปงานวันเกิดของพี่สาวเขาเนี่ยก็เพิ่งได้รู้นะว่าพี่สาวของเขาเนี่ยคบกับรุ่นพี่ของนางเอกเขาเนี่ยจึงเข้าไปคุยกับพี่สาวแล้วบอกกับพี่สาวว่าหมอนั่นน่ะมันรักพี่ที่เงินทางพี่สาวเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าแฟนของแกน่ะก็คบแกที่เงินเหมือนกันไม่ใช่เหรอตัดมาที่รุ่นพี่ที่มาคุยกับนางเอกเขาเนี่ยก็ได้มาบอกกับนางเอกนะว่าเราเนี่ยมันเหมือนกันที่คบตระกูลเนี่ยก็เพื่อเงินเท่านั้นแหละส่วนนางเอกเนี่ยก็ได้บอกกับเขาไปนะว่าเธอเนี่ยไม่เหมือนกับรุ่นพี่ แล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังจะกลับบ้าน ฝนเนี่ยก็ดันตก นางเอกเนี่ยก็กลัวรองเท้าที่พระเอกซื้อให้เนี่ยจะเปื้อน เธอเนี่ยก็ได้ถอดรองเท้าเพื่อจะเดินเท้าเปล่า แต่พระเอกเนี่ยก็ให้เธอขี่หลังเขาแทนนะ ในระหว่างทาง เธอเนี่ยก็ได้ถามเขาว่าเราเนี่ยจะได้แต่งงานกันใช่ไหม ทางด้านพระเอกเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาเนี่ยสัญญาว่าจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเธอ ต่อมาพ่อเลี้ยงของเธอเนี่ยก็ได้มาบอกข่าวร้าย เรื่องที่แม่ของเธอเนี่ยเป็นมะเร็ง และเขาเนี่ยก็ได้ยักยอกเงินบริษัทของพระเอก เพื่อที่จะนำเงินเนี่ยมารักษาแม่ของเธอ เธอเนี่ยจึงตัดสินใจโทรไปยืมเงินกับเพื่อนหลายคน แต่ไม่มีเพื่อนคนไหนเนี่ยให้เธอยืมเลยนะครับ เมื่อเธอกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์พระเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาหอมเธอและนำเงิน300,000นะมาให้กับนางเอก แต่เธอเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะรับเงินของเขานะ เธอเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่าเธอเนี่ยได้รับเงินจากรุ่นพี่มาแล้ว พระเอกที่ได้รับรู้ความจริง เขาเนี่ยก็โมโหมากเลยนะ เพราะเรื่องสำคัญขนาดนี้เธอยังไม่มาปรึกษากับเขา แถมยังไปปรึกษากับคนที่เขาเนี่ยไม่ชอบซะอีก ทางด้านนางเอก เธอเนี่ยก็พยายามอธิบายให้พระเอกเข้าใจนะ แต่เขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจและนำเงินไปคืนให้กับรุ่นพี่ของนางเอก เมื่อพระเอกมาถึง เขาเนี่ยก็ได้โยนเงินใส่รุ่นพี่ แล้วบอกให้รุ่นพี่เนี่ยเลิกยุ่งกับนางเอกซะ หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้มาดื่มกับเพื่อนสาวที่บาร์แห่งหนึ่ง ทางด้านนางเอกที่ตามมา เธอเนี่ยก็มาชวนเขากลับไปคุยที่บ้าน แต่พระเอกในตอนนี้เขาเนี่ยก็ไม่สนใจคำพูดของเธอเลยนะ แถมเขายังโอบไหล่เพื่อนสาวอีกต่างหาก แต่นางเอกเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ และเธอเนี่ยก็ได้กลับไปรอเขาที่บ้าน เมื่อเขากลับมาถึง เธอเนี่ยก็ได้นำหนังสือสัญญาใช้หนี้มาให้กับเขา แล้วเธอเนี่ยก็ได้บอกเขาว่าเธอเนี่ยจะทยอยเงินให้ทุกเดือน แต่พระเอกเนี่ยก็ได้ฉีกมันทิ้งด้วยความโมโห แล้วฉุดกระชากเธอ เธอเนี่ยก็ได้จูบเขา แล้วเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่า ตั้งแต่ที่เขาเจอเธอเนี่ยเขาไม่สามารถทำให้เธอเนี่ยรักเขาได้เลย แล้วครั้งนี้พระเอกเนี่ยก็ได้ตัดสินใจบอกเลิกนางเอกไปเลยนะครับ ต่อมาพระเอกเนี่ยจะต้องเดินทางไปอเมริกา เขาเนี่ยก็ได้แต่หวังว่าเธอเนี่ยจะมาหาเขาที่สนามบิน แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้มา ได้แต่ส่งข้อความมาบอกเขาว่าเธอเนี่ยจะโอนเงินไปใช้หนี้เขาในทุกเดือน และเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปนานตั้งแต่ทั้งคู่เนี่ยเลิกกัน ทุกเดือนเธอเนี่ยจะโอนเงินไปให้กับเขา เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่ายังมีเขาอยู่ ไม่ว่าเธอจะเดินไปที่ไหน เธอเนี่ยก็ยังเห็นหน้าเขาอยู่ตลอดเวลา และวันหนึ่งเธอเนี่ยได้ไปวัดที่เธอเนี่ยเคยมากับเขา แต่จู่ๆเธอเนี่ยก็เกิดสงสัยนะว่าพระเอกเนี่ยเขียนอะไรลงไปในหนังสือคำขออธิษฐาน เมื่อเธอได้เห็นสิ่งที่พระเอกเนี่ยเขียนลงไป เธอเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะ ในนั้นน่ะก็ได้เขียนไว้ว่าขอให้เธอน่ะรักเขา จากนั้นเธอจึงตัดสินใจไปหาเขาที่อเมริกา เมื่อเธอได้เจอเขา เธอเนี่ยก็ได้แต่ยืนมองอยู่ไกลๆ โดยที่ไม่กล้าเข้าไปทัก แล้วหนังเนี่ยก็ได้ตัดจบ แต่เดี๋ยวก่อน ผมเนี่ยมีตอนจบแบบ happy ending ให้รับชมด้วยนะครับ ขณะที่เธอเนี่ยกำลังแอบมองพระเอกอยู่ เธอก็ได้เห็นพระเอกเนี่ยกำลังพยุงคนท้องอยู่ เธอเนี่ยก็ผิดหวังมากเลยนะ ที่พระเอกเนี่ยมีลูกมีเมียเสียแล้ว แต่ในระหว่างที่พระเอกเนี่ยกำลังเดินทาง พระเอกเนี่ยก็ได้เห็นหลังนางเอกแล้วก็จำได้เลยนะ เขาเนี่ยก็ได้บอกคนรถให้จอด แล้วเขาเนี่ยก็ได้วิ่งไล่ตามนางเอกไป แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ส่วนนางเอกเธอเนี่ยก็ได้กลับมาที่ดาดฟ้าของโรงเรียน แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้มาสะกิดเธอ แล้วก็ได้แกล้งถามกับเธอไปนะ ว่าเธอเนี่ยไปหาเขาที่อเมริกาใช่หรือเปล่า แล้วเขาเนี่ยก็อธิบายให้ฟังว่าคนท้องคนนั้นก็คือเพื่อนของเขาเอง แล้วก็เอาหลักฐานมาให้เธอดูด้วยนะครับ นางเอกที่ได้เห็นเธอเนี่ยถึงกับร้องไห้แล้วก็วิ่งเข้าไปกอดกับพระเอกเลยนะครับ แล้วหนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ